เปิดช่องให้กูดู
อะไรนะ
เปิดช่องให้กูดิมึงจะดูมึงก็ทำมาหาแดกช่วยกูดิ
ตัวจริงเปิดไง
ยังไงก็ได้แบบ
สวัสดีครับ วันนี้ JOJIYA จะพามา reaction Mortal Kombat 1 ครับ
สวัสดีครับผมอย่างที่น้องผมพูดไปนะครับผมชื่อโจนะครับผม เปิดให้แล้วมึงดูว่าดีมากมึงต้องช่วยกูทำหาแดกงี้สิวะไอสัตว์ อย่างนี้เนี่ย มาดูเลย
ได้พูดอะไรก็ไม่รู้
เอาเขาเปิดให้กูแล้วไง ดีแล้ว
Outworld can be both alien and
ดูซิว่าจะมีตัวอะไรเพิ่มเข้ามานะ
Earthrealmers.
เมื่อกี้เห็นตัวแรกแล้วไอตัวเสียงเว้ย
While our realms are at peace, there are Outworlders who would prefer us to be at war.
ไอตัวเสียงไอที่มัน กรี๊ดเป็นผู้หญิงอ่ะ กูจำชื่อไม่ได้อ่ะ โผล่มาหลายภาคอยู่
General Shao.
อ๋อ
ชาวคานเหรอ
Varian War,
ชาวคาน
conqueror of the
เฮ้ยแต่ชาวคานใช้ขวานภาคเนี้ย
เฮ้ย
All of Outworld is
แต่เขาเรียกว่า General ชาวนะแสดงว่ายังไม่เป็นคาน ยังเป็น General อยู่ เชี่ยกูเล่น
เรื่องก่อนหน้าเหรอ
เรื่องก่อนโอ้กูเล่นเนี่ยตัวนี้กูเล่นดูดิเย็ดแม่ใช้ขวาน เชี่ยแม่โคตรเท่เลยโคตรเท่เลยชาวคานอ่ะ
อย่า เออ
War.
Better that than be Liu Kang's
นี่แหละอู้แต่ว่าภาคที่แล้วมันส่วนใหญ่ทุกภาคมันจะใช้ค้อนนะภาคนี้ใช้ขวานเว้ย
Teach you that war is the last resort.
โอ้โหแม่งฟันแม่งกระทั่ง ผู้หญิงไอ้เหี้ยชั่วจริงๆมึงเนี่ย
Do not forget
เอามนุษย์เราเท่าเทียมกัน
โอเคอันนี้แหละไอ้ป้านี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดภาคที่แล้วเป็นเมียชาวคานนะ ไอ้เนี่ยไอ้เสียงเนี่ยไอ้ผมแล้วก็เสียงเนี่ยมันใช้เสียงนะเฮ้ยอะไรอะเซนทอร์เหรออะไรน่ะ ตัวบ้าอะไรน่ะ มีด้วยเหรอ
นั่นสิ
เฮ้ย
น่าจะเป็น support หรือเปล่า
ใช่มันเป็น support แหละแต่กูไม่เคยเห็นมันโผล่มาสักภาคใน Mortal Kombat เลยนะ
Continue the tournament he founded with Lord
ตัวอย่างนั้นน่ะ หรือโผล่มาแต่กูไม่รู้
Empress Sindel.
แล้วลูแข่งกู
Your champion.
เพิ่มเสียงหน่อย
Earthrealm's champion is Raiden, Your Majesty.
ไรเดน
Is it me, or is Earthrealm's champion scrawnier than usual?
หมดแล้วไอสัตว์ปากหมา ไรเดนกูทำนาเลยภาคนี้เนี่ยตกสายฟ้านั่นน่ะเมื่อกี้ที่มึงเห็นน่ะสายฟ้านั่นน่ะ
He has earned his place by embodying
เออ
ปล่ะ
I am ready, Your Majesty.
ไหนขอ ดูดิจริงๆมันก็เคยโผล่เกมพีนิดหน่อยแหละแต่อันเนี้ยน่าจะเต็มๆละ
Whom shall I face?
โอ้โห นี
จากชาว่นาว
จากชาวนาเปล่านี่ เฮ้ยโคตรเท่เลยท่ามันอ่ะมึงเห็นไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงมาไอ้เหี้ยท่าโคตรเท่เลย
Destroy your champion, Liu Kang. He will taste no victory.
เอาไหม อ้าวชาวคานมึงจะสู้กับไรเดนบ่ เอาว่ะกูแต่ชาวคานมันเท่ป่ะเนี่ยไอ้เหี้ย ชาวคานไม่โคตรเท่เลยอ่ะวุ้นแล้วแบบว่า เย็ดแม่ มันแบบ
โอ้จิกใจค่ะ
เอาถือใจกูตัวเอาขวานไปสับหัวมึงไอ้เหี้ย โอ้เสียงอย่างดังเฮ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้ใครวะ เมื่อกี้ใครวะเนี่ยไอเนี่ยไอจีนเนี่ย มันคือเท่แท้
ใครจะไปรู้เลย
โคตรเท่เลยเนี่ยมึงกินปะ นี่ไรเดนไอสัตว์โอ้โหเชี่ยไรเดน โอ้โหท่ามันโคตรเท่เลยสัตว์ เอาดิ ท่าก็แบบไอ้ในผานี่มันเป็นใครวะท่านี่แม่งโคตรเท่เลย เฮ้ยโอ้ยสะท้อนได้ด้วย
เอาไป กิน
เอาแล้วเป็นไงท่าเป็นไงขอดูหน่อย โอ้เซนทอร์โอ้วิ่งชน มาดิดกระโหลก แตก ยังไง มาแล้วมึง โอ้โหเยอะ
โอ้โห สุดยอดจริง
ท่าโคตรเหี้ยเลยแบบ ท่าโคตรได้เหี้ย
ทำไมคุณป้ามันปวดจังวะ
อันไหนดูท่าคุณป้าหน่อยแล้วกันโอ้หักแขน
ชอบดึงนอกสู
ชอบดึงอุ้ยเอาผมเข้าไป
โคตรแม่เลยโอ้โห
ไม่กรีดเหรอป้าต้องกรีดนะ
Queen.
เอ้า โอ้โหเอาออกมาเลย
ชอบดึงไอ้สัตว์
ชอบดึง เฮ้ยทำไมเจ๊แกไม่กรีดวะหรือกูจำผิดตัววะ
มันก็เคยใช้ท่าเสียงอยู่ในตอนแรกอ่ะ
ฮะ
มันเคยใช้ท่าเสียงใส่บักฮานี่อยู่อ่ะ
ใช้อยู่ใช่ไหมเออแต่กูปกตินะแบบว่าจะพูดไงดีวะ
เออ <laughs>
แบบว่า mortal fatality มันอะนึกออกไหมมันจะกรีดหรืออะไรใส่อะแต่ก็น่าจะใช่คนนี้แหละกูไม่น่าจำผิดหรอกนึกออกปะ
อืม
กูแต่
อืม
ชาวคานโคตรน่าเล่น ชาวคานโคตรน่าเล่นเลยเหี้ย
ใช่ครับ
ถือใจภาคที่แล้วมัน tier ต่ำนะเว้ยชาวคานอะ ภาค11อะมันไม่ค่อยเก่งแต่ภาคนี้ก็คงไม่ค่อยเก่งเหมือนเดิมแหละไอ้เหี้ยช่างแม่มันกูไม่สนหรอก
อ๋อ